เขาจะหาอีกสองก้อนวะ เอาเลยเอาเลย เปลี่ยนโชเฟอร์นะครับโอ้จ้างค่าตัวเท่าไหร่นี่ไอ้เอวค่าตัวเท่าไหร่
โอ้ค่าตัวจ้างมาแพง
จ้างมาแพง
ได้
โอ้
ฟางสองก้อนเอากลับบ้านไปไว้กิน
<laughs>
อ้าวเฮ้ยรถออกแล้ว ฟางเขาตาม
แล้วครับ โอ้ยนี่อยู่บ้านน้องขนานแล้วนี่ ฟางเหมือนกันกับพวกกระต๊อบมันมาก่อน <laughs> เออ นี่จะเป็นตัวตักฟาง ครับได้ยินด้วยนะทีนี้ก็ทีนี้เราไปเดินแสดงแต่เจ้าแนงแสดง ครับ
อ๋อตามเสียง
ครับ ครับครับรุยบันเองอันนี้ในครอรุยบันเองเราไปยึดตัวเองนะไหน
จอกเนาะ
ครับรุยบัน
ไม่มีตัวดึง
ครับ
เก็บตัวเลย
อาบนาโน อ๋อเคยจีบอกโอ้เราเคยจีอ๋อครับเราสีไป ครับ อ๋อ เขาเองบ่เขาเอง ครับ อ๋อ อาบันระเบิด อาบันระเบิดเราจอดรถปืนนะดอกรถไปเจอปืนนะดอกตอนเคยเองบ่ ครับ ครับ อ๋อ ครับครับ ครับผม <laughs>
ออกยางหมดแล้ว เออไม่เอา เอาจนได้อะ ให้แกมาได้
โอ้เขาหัดให้อีกนั่นน่ะ มันเหลือ2ก้อนจะได้300ก้อนนะครับเหลือแค่2ก้อนนะ เขาวนเอาตรงนั้นอีกให้ได้นะครับ <laughs> โอ้ เอาแต่เราดูโชเฟอร์ของเรานะครับ จ้างมาแพงนะครับโชเฟอร์นี่ หาลายนะครับหาลายหาลาย เออ <laughs> โอ้เข้าท่านะครับ น่าจะให้มาบ่อยๆอยู่ <laughs> โอ้
ไปเกิน
<laughs>
ให้แบกใกล้ๆไม่อยากจะแบก แต่แรงจริงอ่ะ คันมันใหญ่ดีอ่ะ แล้วแรงมันได้
ถ้าใส่แตนน่าจะจอดอยู่ครับมันเลยนะ
ทำมันเลย
ใส่แตน
เสียงมันแบบมันดึงเลยเนี่ยขนาดแค่ใส่กำมะนา ดึง
<laughs>
จีบ จะไปร่องไหน
ยังไม่ถ้าเลนไหนไม่รู้แข็งๆหน่อยนี่ จะหมดหรือเปล่าบ่ ไม่หมดแล้วตะเลียนรถตะเลียนน่ะ ไม่หมด อะไรหมดไปความเท่านี้แหละ
54
ฮะ อะไรนะ
คันละ14
เตี้ยหน่อยนะนี่ <laughs>
ร่องไหนดีวะ
โอ้ โชคดีนะครับได้โชเฟอร์มา <laughs> ระวังตกรถเด้อ
ผมลิงนะดิ้งกูไม่ได้วะ
ฮัลโหลครับ โอ้ยไม่ได้ไปแล้ว เขาพามาน้องขนานแล้วนี่ อยู่น้องขนานอยู่น้องขนานมาหาพวก ตะเกียน่ะ ใช่ เขา โอ้ยจะไปนู่นแหละที่แรกนะ
ได้อีกไหมข้างหลัง มาแล้วแล้วเดี๋ยวมันตก
เราจะไปอยู่แต่ทีนี้มัน ชนกัน ชนกันชนกันแล้วเขาพามานี่ก็มานี่ให้ทีนี้ ครับครับ
ได้กี่เรน
เฮ้ยลาครูแอนะ อยู่ตีในคนเอานะ ไปมา
ขาล่ะ
ต่อ
นะมึงนะ
แผ่นละเท่าไหร่นะเจ๊ แผ่นละ14ก้อน แผ่นละ14ก้อนก้อน KMT นะครับ14ก้อนก็ ทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทางแถวบ้านจะเอารถใหญ่มาขนก็จะลำบากหน่อยๆนะครับ ในอย่างนี้ถ้าเป็นรถ6ล้อก็น่าจะออกไม่ได้นะครับ โทษคนเรียงเด้อนี่ถ้าความนี่ ไม่ได้โทษคนขับไม่โทษคนเรียงนะถ้าเรียงไม่ดีเนาะ <laughs> โอ้ เออ อยู่บัดนี้อยู่บัดนี้
เฮ้ยเอฟ
อืมอืมอืม <laughs> เออดันเข้าข้างในหน่อย
หนักเหมือนกันนะนี่
กำลังได้เท่าไหร่เองนี่40
40
กำลังได้แค่40เอง
40 3แถวนี่นะ
40 42 บ่
เอา 80 แล้ว
<laughs>
ได้แล้ว
แต่คนเรียงแล้วแต่คนขับแล้ว <laughs>
เอาตรงนี้เสร็จแล้ววนไปนี่ไหม
เอาโน่น
แล้วก็เลี้ยวไว้แค่นี้
ไหนเรือไว้ตรงไหน ข้างหน้าก็ยังอยู่เนาะ
ใช่
มันจะหมดไหมล่ะนี่
หรือจะเอาร่องนี้ไปก่อน
ไปเต็มไปตรงร่องก็น่าจะพูนมากแล้วมั้ง
โอ้ยนี่มันยกจากฝั่งนี้ยัง